สวัสดีค่ะ มื้อนี้อีสานบ้านยายกิน ยายกินพาส้มสวนพี่น้องยายกินก็อยู่น้ำหัวน้ำสวนคือเก่าหั่นละ มื้อนี้มาเสียหญ้าบักแตงไทยหมักฟักทอง ใกล้สิแล้วแล้วละเหลืออยู่สามร่อง เดี๋ยวยายกินพาส้ม ของยายกินพี่น้อง หมักฟักทองก็กำลังสิเป็นหน่วยเด้อปลูกข้องหนึ่งพุ่นนะ ออกหน่วยหน่อยแล้ว ฟักทองดกดก สิจับบ่หัวแต่ออกดอกพุ่น ปลูกร่องเดียวปลูกคู่หนึ่งพี่น้องนี่ ปลูกก้อยน้ำเขาน้ำร่องนี่แหละ กำลังเป็นหน่วยพุ่น ฟักทองดกดกดกหมากจ่อกันอยู่พี่ พุ่นนะ อันนี้แม่นหมากเมลอน หมากเมลอนกับปลูกร่องหนึ่ง ก็กำลังเป็นหน่วยคือกันพี่น้องเดี๋ยวยายกินผ้าเบิง มันเป็นหมากจังไดหมากเมลอน <laughs> ดกดกสิจับบ่พุ่น ใหญ่ขึ้นมาคอรอแค่แหล่แล้วพุ่น มือนี่ตุใหญ่ไว้ขนาด เป็นหน่วยแล้วเมลอนกระเดือย ปลูกล่องเบิง ดกกระดก บาคอเป็นเนาะ พุ่น พุ่นนะมีแต่หมาก เขี้ยบ่งามปานใดแต่ว่าหมากหลายหลายพี่น้องพุ่นนะหมากฟักทอง ยายกินก็เลย กำลังเป็นหน่วยนี่ก็หมากแตงไทย แตงไทยแตงสิงคโปร์ อันนี้เพิ่นเอิ้นแตงสิงคโปร์ชื่อเพิ่น มื้อนี้ยายกินก็มาเสียหญ้าน้ำร่องนี่ละนี่ อันนี้ท่านได้เสียนี่เหลืออยู่สามแปลงสามร่อง นี่นี่ยายกินผ้าส้มหมักแตงไทย หมักฟักทองหมักเมลอน แตงไทยกำลังเป็นหน่วย ขอรอแค่แลคือกันละนี่ก็เดือยดกกระดกเรียกสิจับบ่จับ แตงไทยแตงลาวอันนี้แตงไทยพี่น้องนี่ หน่วยบักแตงไทย สุกเหลียงเหลียง กำลังหน่วยทอกำปั่นกำโป่งนะ ไล่อมอ้อยอยู่เนี่ยอยู่พูนเป็นบักแตงลาว เดี๋ยวยายกินผ้าไปเบิ่งอันนี้บักแตงสิงคโปร์ มาเนียนให้เทิงนี่สิเป็นบักแตงลาวขาวขาวหวานหวานนะ เนี่ยเขียวเขียวสมสมนะสีสม เขียวเขียวนะนี่นี่แตงลาวพี่น้อง เป็นแตงไทยล่ะแต่ว่าซื้อมันแตงลาว กำลังเป็นหน่วยคือกัน กำลังออกหน่วยน้อยๆนี่ แตงสีขาวขาว ออกหน่วยขอรอแค่แลอยู่ ยายกินผ้าส้มสวน นี่ขาวขาว กำลังงามพี่น้อง กำลังงามบักแตงไทยยายกินกำลังงาม เสียหญ้าแล้วก็สิได้ขึ้นน้ำเฮ็ดยากอยู่เด้สัวสิเป็นสัวสิได้กินได้ขายก็เลย เฮ็ดไปสละสองเท่า ว่าแต่อยู่ดีมีแห้ง ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีน ขอบคุณหลายๆค่ะ